หลายหลายหลายพี่หวยพี่เอ้ย
ใช่ ทำลายสถิติได้แล้วบ่
ยัง
นี่กล้วยนี่ 40 แท้
มา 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 ขอขุด ขอขุด ยื่นเลยค่ะ ถ้ากินใจเย็นเป็นตาได้อยู่ดอก จิตใจฮ้อน
เออ หลุมนี่หลายแท้ๆ นี่ ครับผมทำลายสถิติตัวเมื่อวานแล้วเด้
เท่าไหร่ก็อ้าย
45 แล้ว
หาเมื่อวานนี่
มื้อนี้
ได้ 42
มื้อนี้ 40 กว่า
เจอได้ 42
ของเพิ่นแหม งามเนาะ
เด็กตัวใหญ่
เด็กตัวใหญ่
เราคนผู้งามขุดเนาะ
เด้อ อ้ายเจ้า
น่ะ
หลายได้นี่
บ่เป็นผงเลยนะ
เจอจ่อย
ตกผงขัวเลย
หนึ่ง สอง
สอง
หลายได้นี่
เอาไว้ข้างหน้าน่ะ เออ
สูตรเห็ด พูด พูดตัวหนึ่งอยู่ทางพุ้น
สาม หน่อยใหญ่ผสมกันตัว มันต้องอันนี้ มันเป็นเบ้าอ้อมเลยได้เอ่ย
สี่เนี่ย เนี่ย สี่ นี่มันจะไข่เด้อ
แม่นนี่แหละ กินนู่นคังมีแต่ไข่
อู้ เป็นเบ้าใหญ่เด้อ
คนออกกว้างๆ ปูน โอ้ย ปูน
อืม
หก เจ็ด แปด
หก เจ็ด
นับเลขให้ฮอด 40 เด้อ
แปด 42
เมื่อวานว่ากันนับ ถ้า 5 6 7 5 6 7
โอ้ย เนี่ย เก้า
ตัวนี้แม่ไข่เนาะ
10 11 12
โอ้โห
13 14 ตัวใหญ่ผสมกันนำ
เอาเลย เกือบแล้วบัดทีนี้
สี่ล่ะ 14 ล่ะ
สี่ สี่ข้างใน
โอ้ เป็นฝูงใหญ่เลยได้เหรอ 15 16 17
เอ้ย กำลังขึ้นมา
18 19 19 โอ้
คูณ 20 มาแล้ว 20
20
21 21 22
22
22 คือบ่ขึ้นมา
22 ขึ้นมาแล้ว อุ้ย
22 แล้ว
23 24 อู้ หลายเนาะอ้าย
หลายหลาย
สาวนิดมานำ
25 เช้านิดบ่ค่อยคล่องขุด เช้านิด อู้ 26 27 28 29 30
30
อู้ 30 เหรอเอ่ย
30 31
32 33 ว้าว 34 35 โอ้
40 ตรงนี้ล่ะ 36
36 37 38 39 40 แล้ว
ปูน 41 เห็นแตะดาก
เอ้ย 41 โอ้
พูด อู้ ทำลายสถิติจ้อย
42 43 44 45 โอ้
ทำลาย 46
46 ทำลายจ้อย
บ่แม่น โอ้ย 47 50 บ่เนาะนี่
50 นั่นเด่น
48 49 โอ้ย
50 51
50 51 52โอ้
52
คุณบอก
โอ้
52 ตัว
52 53 ปาด
53 พูดอู้ยังอีกเยอะ
ยังมีอยู่54 55อุ้ย
54 55
อุ้ยสุดยอด
มาที่หลัง
56
56
จังเป็นจังสั้น
57
57อุ
หมู่สี่จุดหมู่สี่จุด
้ยแหม เบิดไป
57บ่เบิดเนาะ
57ล่ะหยุดไว้ที่ 57
นั่นดินั่น
โอ้
นั่น
8
58
59
59 อุ้ย้
โอ ย
อุ้ย
หลายก็มูเลยดินี่
ลายกระมูเลย
อะไรก็งู ห่วย59เด้อเลขงวดนี่
59 แล้ว
ไม่คือบ่ล่ะนั่นนั่น 59นั่น
อ่านมันอ่าน
เอาอีกตัวหนึ่ง
60บ่เนี่ยยัง
60
60บ่
เดี๋ยว
59
59แล้วเอาอีกตัวหนึ่ง 60
ต้องมี
อ่ะพี่ปีขุดหลุมนี่ได้59ล่ะ
เออ60
60 อุ้ย 60ตัว
60ปาด ให้เจิดเป็นคนไทย
61
60 ตัว
ไปนับ เจิดเป็นคนนับเบิ่งตีล่ะ
61นั่น
61ปาด
มันสิ70 บ่
อุ้ยเบิ่งตีล่ะ
บ่ได้แล้ว โอ้ยจะได้ 62
เบิ่ง
นี่กัน
62 ตาย
62
อันที่ผมโพสต์อยู่ตรงนี้ก็ไม่สอง
62ตัว
62โอ้ยเบาไง หลุมใหญ่เลยอุ้ย3
63
ปาด
นี่อีก
สอง
ห่วย
ยังมีอีก
โตบาทหลุมละ60โต
64
ขุดหลุมเดียวได้เงินจากบาท30
อุ้ย
บาท
อุ้ยเหนื่อยมาโอ้ยเหนื่อยเมื่อยนับละได้นี่เอ้ย64ล่ะ
64 64 นั่นดี65นะ
65
กินนู่นฟังกินนู่นแดงกับบาท
65 อีหลีมูลอุยปุย
65 ตาย
บางหม่องเขาขายกินนู่น
66
อุ้ยตายตายตาย
แดงตัวละบาท
66ตัว
เท่าไหร่ก็
66เหรอ
66
ไหนมีบ่
ผู้ใดขุดได้หลายเลี้ยงหมูเด้อมื้อนี้
เลี้ยงอยู่เด้อ เดี๋ยวยังหาขวด
<laughs>
เอ้ย
66 67
67 67 โตล่ะ
70 ต้องมีแล้ว70ต้องได้
หมดแล้วเนาะ
เอ๊ะคัก
เบิดไป
คือคักเก่าแท้
อุ้ย67 โตล่ะ
ปื ด
68นั่น
68อาด ปาด เราเจอยังบ่ได้ถึงขนาดนี้เลย
นับไปอยู่บ่เศร้าแม่
พี่เฉิดว่าผู้ใดได้หลายเลี้ยงงู
68 68
ว่าเอื้อยง่ายก็สิเลี้ยงน้องตัว
68
บ่ให้น้องลำบากตัว ทำโบราณเพิ่นว่า
พูดได้น่ารัก
68
หามีอีก
มากเลย
70นี่ต้องมีแหล้วเนาะนะท่านบอก 69เอาอีกตัวนึง 70 ให้ได้ซ้ำอายุตะของเลย
69 โอ้อีกตัวหนึ่ง 70 มา
เออ
ยัง ว่าไป
เก้าตัว
โอ้ 69ล่ะนั่น 70 อีหลี
9 ตัวนั่นดิ 70 นั่นโอ้
โอ
เอา70
้
เอาหยุดไว้แค่นี้ละ70เดี๋ยว
70
ผมว่าตรงนี้เกิน 70แล้วพี่น้องเอาหยุดไว้แค่
เอาไว้เฮ็ดพันธุ์แม่นบ่
โอ้
นี้ก่อน70ตัว ทำลายสถิติทุกคนที่ผ่านมาเลย
ทุกคนที่ผ่านมาเลยแมน
คนเลย
70ตัวปาดพี่ปีก
70 ตัว
สุดยอดค่ะ
นี่บ่รู้ว่าเป็นตัวอย่างเด้อครับนี่ เต็มเลยเพราะว่าในนี่หลายหลายร้อยตัวเด้อครับ เขาอยู่ในหลุม ลักษณะคล้ายๆขาเขาคล้ายๆตั๊กแตนนะครับแต่ว่า นี่พี่น้อง เขาอยู่ในหลุมเด้อครับหลุมลึกประมาณ เมตรหนึ่งเลยครับหลุมนี้
ไหน
เนี่ยมาเบิ่งไงมันตัวอย่างเห็นไหม เห็นไหม เต็มเลย เห็นไหม
โอ้
อหย่าง
อันช่องวินวินจับนั่นเด้เขาเอิ้นตัวหยังเกาะ
อ้อหยังอ้อหยัง ตัวหยังบ่รู้เต็มเลยนี่ กินได้บ่
เห็นช่องวินวินเขาจับอยู่
นะ
ป๊าด
คือหลายครับ กินได้บ่
จับไปกินนั่นแหละ
แม่นนะ
แต่เขาบอกบ่ฮู้ว่าตัวหยัง
เขาคือสิกล้ากิน หลายแห่งพี่น้องเพราะว่าอยู่นี่ประมาณ หลายร้อยโตเลยครับนี่อยู่ในหลุมนี่แหละหลายร้อยโตเลย